หนี้ตัวหนึ่งนะครับที่ผมเจอมากๆเลยที่หลายคนเป็นทุกข์กันมากๆเลยก็คือหนี้ผ่อนรถ นะครับหลายคนเริ่มผ่อนรถไม่ไหวแล้วยิ่งตกงานด้วยยิ่งไม่รู้เลยว่าจะเอารถคันนั้นไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ผ่อนรถอยู่เกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นจะแก้ได้ไงบ้าง อันที่หนึ่งอยากจะแนะนำเลยนะครับหาคนซื้อรถคันนั้นต่อเลย พาถ้าเกิดหาคนซื้อได้พาไปปิดไฟแนนซ์เลยนะครับเปลี่ยนชื่อจากเราไปเป็นชื่อของคนคนนั้นเลยแต่ถ้าเราหาคนซื้อต่อไม่ได้นะครับเราจะทำยังไงดีแนะนำเลยนะครับอีกวิธีหนึ่งเลยก็คือไปที่ไฟแนนซ์เลย ทำเรื่องขอคืนรถเขา คือมันจะมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งนะครับมาตราห้าเจ็ดสามบอกเลยบอกว่าผู้เช่าซื้อคือเรานี่แหละ จะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้นะครับด้วยการส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้แก่เจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายเอง แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติผมผ่อนรถมาสักประมาณหนึ่งปี ระยะการระยะเวลาการผ่อนอยู่ที่ห้าปีผ่อนมาหนึ่งปีผมรู้ว่าผมผ่อนไม่ไหวแล้ว ผมก็เอารถคันนี้ไปคืนไฟแนนซ์เลย เมื่อคืนไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บถือว่าทุกอย่างจบกันแล้ว นะครับโดยที่ผมไม่ต้องรับผิดชอบภาระหนี้ที่เหลืออยู่อีกสี่ปีเลยแต่ถ้าเราผิดนัดชำระหนี้มาแล้ว เกินสามครั้ง นะครับแล้วไฟแนนซ์มีส่งจดหมายเตือนมาแล้วนะครับแล้วไฟแนนซ์สุดท้ายก็ยึดรถเราไปแล้วด้วย อันนี้ถ้าเขายึดรถเราไปแล้วไปขาย ขายได้ขายไม่ได้ราคาคือขายขาดทุนเราต้องรับผิดชอบค่าขาดราคาตรงจุดนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยสำหรับคนที่ผ่อนรถอยู่ดีที่สุดขายรถออกไป ถ้าขายรถออกไปไม่ได้หาคนซื้อไม่ได้เอารถคืนแบบไฟแนนซ์เลย คืนอย่าคืนเปล่าเขียนหนังสือให้ชัดระบุให้เลยว่าภาระหนี้สินจบกันละ นะครับแต่ เลวร้ายสุดอย่าผิดนัดชำระหนี้ ถ้าผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่เราจะต้องรับผิดชอบค่าขาดราคาด้วยหวังดีนะทำอะไรปุ๊บรีบเคลียร์ให้จบปลอดภัยสุดครับ